กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ห่างไกลความเจริญ มีผัวเมียคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างเรียบง่าย พวกเขามีชื่อว่า ลุงคำกับป้าเดือน ลุงคำเป็นคนขยันขันแข็ง แต่โชคชะตาก็ยังไม่เข้าข้างเขา เพราะที่ดินทำกินของเขาก็ไม่มากนัก ทุกวันทั้งสองคนต้องตื่นแต่เช้า ลงแขกทำนา ไถนา หวังเพียงว่าจะได้ข้าวสารพอกินพอใช้ในแต่ละวัน แต่บางวันก็แสนลำบาก เพราะฝนไม่ตกตามฤดูกาล ข้าวไม่งอกงาม บางครั้งไม่มีแม้แต่ข้าวสารจะหุงกิน ถึงอย่างนั้นทั้งลุงคำและป้าเดือนก็ไม่เคยท้อใจ พวกเขายังคงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และรักกันอย่างแน่นแฟ้น คืนหนึ่ง ขณะที่ลุงคำกับป้าเดือนนั่งพักเหนื่อยใต้ต้นไม้ใหญ่ ริมทุ่งนาแห่งนั้น จู่ๆท้องฟ้าก็เปล่งประกายแสงสว่างวูบวาบ แล้วปรากฏเทวดาองค์หนึ่งลงมา เทวดาผู้นั้นมีรูปลักษณ์งดงาม สวมใส่เครื่องทรงสีทองระยิบระยับ และมีรอยยิ้มอบอุ่นใจ เขาพูดกับลุงคำกับป้าเดือนว่า เราคือเทวดาผู้เฝ้าดูความดีของเจ้าทั้งสอง เจ้าทั้งคู่เป็นคนดี มีความรักและความอดทนที่หายากในยุคสมัยนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนความดีของเจ้า ข้าจะมอบของวิเศษสามสิ่งให้แก่เจ้า ของวิเศษแต่ละชิ้นนี้จะช่วยแก้ไขทุกข์ยากที่เจ้ากำลังเผชิญอยู่ แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะเจ้ามีสิทธิ์ขอเพียงสามครั้งเท่านั้น อย่าประมาทใจและอย่าขอโดยไม่คิดให้รอบคอบ ขอให้เจ้าทั้งสองใช้ของวิเศษนี้ด้วยความรักและสติ หลังจากพูดจบ เทวดาองค์นั้นก็ส่องประกายแสงทองจางๆ แล้วหายวับไปในอากาศ ลุงคำกับป้าเดือนมองหน้ากันด้วยความตื่นเต้น พวกเขายังไม่รู้ว่าของวิเศษนั้นจะมาในรูปแบบใด แต่ก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาในใจ
เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้น ลุงคำกับป้าเดือนนั่งอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆ ยังคงตื่นเต้นกับของวิเศษที่เทวดามอบให้เมื่อคืนที่ผ่านมา ทั้งสองรู้ว่าพวกเขามีสิทธิ์ขอพรได้แค่สามครั้งเท่านั้น จึงต้องคิดอย่างรอบคอบว่าจะขออะไรดี ป้าเดือนเอื้อมมือจับมือสามีด้วยความรัก และพูดเบาๆว่า เราควรขอข้าวสารเต็มยุ้งจะได้ไม่อดอยากอีกต่อไปนะลุงคำ ลุงคำพยักหน้าอย่างเห็นด้วย แต่ใจหนึ่งก็อยากลองเล่นสนุกดูบ้าง เขาหัวเราะแล้วพูดติดตลกว่า ถ้างั้นข้าขอของแปลกหน่อยละกัน ขอไส้กรอกยาวเท่าแขน ป้าเดือนขมวดคิ้ว แต่ก็ไม่ทันจะห้ามอะไร เพราะทันใดนั่นเอง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ไส้กรอกยาวย้วยย้วยเหมือนงู ตกลงมาจากฟ้าอย่างแรง โดนหัวลุงคำเสียงดังเปรี้ยง ลุงคำหน้าซีด มือปาดเหงื่อบนหน้าผาก แต่ป้าเดือนกลับหัวเราะอย่างขบขัน เจ้าทำอะไรบ้าๆเนี่ย แทนที่จะขอของดี กลับขอไส้กรอกยาวๆมาให้ตัวเองเจ็บตัว ลุงคำก็ยิ้มขำๆ ตอบว่า ก็ข้าคิดว่าอยากลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่แล้วป้าเดือนกลับทำหน้าจริงจังขึ้นทันที งั้นข้าจะขอพรที่สองเองนะ ลุงคำมองหน้าป้าเดือนด้วยความสงสัย ขออะไร ป้าเดือนพูดอย่างเด็ดเดี่ยว ขอให้ไส้กรอกนี้ติดหน้าลุงคำจนขยับไม่ได้เลย ทันทีที่คำพูดออกไป ไส้กรอกยาวๆนั้นก็เหมือนมีชีวิต เคลื่อนไหวและพันรอบหน้าลุงคำแน่นหนา จนเขาไม่สามารถเปิดปากหรือกินข้าวได้ ลุงคำเริ่มตื่นตระหนก แต่ป้าเดือนกลับทำหน้ายิ้มอย่างพอใจ ถ้าเจ้ารู้จักใช้ของวิเศษดีๆ ข้าคงไม่ต้องทำแบบนี้หรอกนะ ทั้งสองนั่งมองกันในความเงียบ เพราะไส้กรอกที่พันรอบหน้าลุงคำทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างน่าขัน
หลังจากไส้กรอกพันรอบหน้าอย่างแน่นหนา ลุงคำรู้สึกอึดอัดและเจ็บปวดมาก เขาไม่สามารถกินข้าวหรือพูดจาได้ตามปกติ ทุกครั้งที่พยายามเคลื่อนไหว ไส้กรอกก็รัดแน่นขึ้นเหมือนมีชีวิต ป้าเดือนนั่งอยู่ข้างๆ รู้สึกเสียใจที่ทำให้สามีต้องลำบาก น้ำตาคลอเบ้าในดวงตา ขอโทษนะลุงคำ ข้ารู้ว่าข้าทำเกินไป แต่ข้าก็แค่กลัวว่าเจ้าจะขอพรโดยไม่คิด ลุงคำพยักหน้าเบาๆ พยายามส่งสายตาให้อภัย เพราะเขารักเมียมาก ทั้งสองคนเงียบไปพักใหญ่ มองหน้ากันด้วยความรักและเสียใจ แล้วลุงคำพูดออกมาช้าๆ เรามีพรแค่สามข้อ ตอนนี้เหลือเพียงพรสุดท้ายข้อเดียว ป้าเดือนพยักหน้าอย่างหนักแน่น เราต้องใช้มันอย่างระมัดระวัง ข้าอยากขอพรให้ไส้กรอกนี้หลุดออกจากหน้าเจ้าเถอะ ลุงคำหันมามองเมียด้วยแววตาซาบซึ้งใจ ถ้านั่นคือสิ่งที่เจ้าต้องการ ข้าก็ยินดี ป้าเดือนหลับตาตั้งใจอธิษฐานพรสุดท้ายอย่างเต็มใจ ทันใดนั้นไส้กรอกพันรอบหน้าลุงคำก็ค่อยๆคลายตัวและหลุดออกไปในที่สุด ลุงคำยิ้มกว้าง ลูบหน้าที่เคยอึดอัดด้วยความรู้สึกโล่งใจ ทั้งคู่กอดกันแน่น และน้ำตาแห่งความรักและความอ่อนโยนไหลออกมา พรทั้งสามหมดลงแล้ว ลุงคำพูดเสียงเบา แต่ข้ารู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่พรหรือของวิเศษใดๆ ป้าเดือนพยักหน้าตอบกลับอย่างอบอุ่น ใช่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรามีซึ่งกันและกัน เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน ไม่ว่าจนหรือรวย
หลังจากพรสุดท้ายได้ทำให้ไส้กรอกหลุดจากหน้าลุงคำไปแล้ว ผัวเมียยากจนทั้งสองคนนั่งอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆ ความเงียบสงัดครอบคลุมทุกอย่างรอบตัว พวกเขาต่างรู้ดีว่า ของวิเศษทั้งสามสิ่งที่ได้รับจากเทวดานั้นหมดลงแล้ว แต่แทนที่จะรู้สึกเศร้าหรือเสียใจ ลุงคำกลับมองไปรอบๆกระท่อม เห็นเสื่อผืนเก่า หม้อดินใบเก่า และรอยยิ้มของป้าเดือนที่ยังคงอบอุ่น เขาหัวเราะเบาๆ แล้วพูดขึ้นว่า ถึงแม้เราจะไม่มีของวิเศษเหลืออยู่ในมือ แต่ข้ายังมีความสุข เพราะยังมีเจ้าอยู่ข้างกาย ป้าเดือนยังตอบ แล้วลูบหัวสามีอย่างอ่อนโยน ใช่แล้วลุงคำ ของวิเศษที่แท้จริง ไม่ใช่ข้าวสารทองคำหรือไส้กรอกยาวๆ แต่เป็นความรัก ความเข้าใจ และความอดทนที่เรามีให้กันต่างหาก ทั้งสองคนลุกขึ้นจากที่นั่ง เดินออกไปนอกกระท่อม เห็นทุ่งนาเงียบสงัด และดาวนับล้านบนท้องฟ้า คืนนี้เราจะนอนหลับด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง ลุงคำพูดเสียงนุ่ม และเราจะสู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้ ด้วยความรักที่ไม่เคยหมด ป้าเดือนจับมือสามีแน่น ตอบด้วยเสียงหวาน ไม่ว่าชีวิตจะยากเย็นแค่ไหน เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ด้วยหัวใจเดียวกัน พวกเขาเดินกลับเข้ากระท่อม พร้อมรอยยิ้มที่สดใส และความเชื่อมั่นในวันข้างหน้าที่สดใส
คืนหนึ่งที่ฟ้าเต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ ขณะที่ผัวเมียยากจนกำลังนอนหลับอย่างสงบ จู่ๆแสงสว่างอ่อนๆก็ส่องลงมาอีกครั้ง และเทวดาองค์เดิมก็ปรากฏกายขึ้นเบาๆ เทวดาเดินเข้ามาใกล้บ้านไม้หลังเล็กๆ ของลุงคำกับป้าเดือน เขามองเห็นความรัก ความเข้าใจ และความอดทนที่ทั้งสองมีให้กัน จึงพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เจ้าทั้งสองได้เรียนรู้บทเรียนที่ล้ำค่า ว่าของวิเศษที่แท้จริงในชีวิต ไม่ใช่สิ่งของหรือพรใด ๆ แต่คือความรักและความสามัคคีระหว่างกัน เทวดายกไม้เท้าทองขึ้นเหนือหัวของทั้งคู่ และส่องแสงวูบวาบไปทั่วบริเวณ ทันใดนั้น กระท่อมไม้เก่ากลายเป็นบ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่น ยุ้งข้าวก็เต็มไปด้วยข้าวสาร ผักผลไม้รอบบ้านก็เขียวชอุ่มสดใส นกน้อยร้องเพลงอย่างสดใสในสวนหลังบ้าน ลุงคำกับป้าเดือนตื่นขึ้นมาพบกับความมหัศจรรย์นี้ พวกเขาจับมือกันด้วยความดีใจและน้ำตาแห่งความสุข เทวดายิ้มแล้วกล่าวว่า ข้าขอฝากไว้ว่า อย่าลืมว่าความสุขที่แท้จริง มาจากความรัก ความเข้าใจ และการให้อภัยซึ่งกันและกัน จงรักษาความรักนี้ไว้ตลอดไป และชีวิตของเจ้าจะรุ่งเรืองและมีความสุขอย่างแท้จริง แล้วเทวดาก็หายตัวไปในแสงดาวที่สว่างไสวัย ผัวเมียยากจนจึงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แบ่งปันความรักและความช่วยเหลือแก่เพื่อนบ้าน และไม่มีวันลืมบทเรียนล้ำค่าที่ได้รับจากเทวดา